สวัสดีครับ NR 7วัน7คอนเทนต์วันนี้คุยก่อนเกม
เย
เอ้า
้
แล้วคุยหลังเกมไปไหนเมื่อคืนเตะตั้ง 9 คู่
นั่นน่ะสิ เออ
มันเป็นอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับ เนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยคลิปมันจะลงช้ามากต้องกราบขออภัยนะครับ
ครับ
บอกสาเหตุก่อนเลยนะครับผมทุกข์ทนทรมานเหลือเกิน
ครับ
ผมมีอาการท้องเสียครับ
เออ อ้าว
แล้วรู้สึกอ่อนเพลียคือแบบมันไม่ใช่ว่าทำงานไม่ไหวนะ แต่มันทำงานไม่คล่องเลยอ่ะมันแบบ
อืม มันไม่สบายตัว
มันอึดอัดเหงื่อออกเดี๋ยวปวดท้องเดี๋ยวคลื่นไส้คือแบบมันแย่มากเลย
อืม ครับ
ก็เลยวันนี้เนี่ยคลิปมันน่าจะลงช้ามากแล้วด้วยความที่ว่ามันจะต้องมีคุยก่อนเกมตาม process ทุกคนน่าจะรู้แล้ว
ฮะ
คุยหลังเกมเสร็จปุ๊บต่อด้วยคุยก่อนเกม ซึ่งเราก็จะเน้นไปที่แมนยูสเปอร์เชลซีนี่แหละนะครับแต่ด้วยความที่ว่าคลิปมันน่าจะลงช้ามากเราก็เอาก่อนเกมมาลงก่อนเลย
อืม อ่าถูกต้อง ครับ เออ
และเดี๋ยวคุยหลังเกมจะตามมาอีกคลิปหนึ่งนะครับก็เลยเป็นที่มาของเนี่ยอยู่ดีๆโผล่คุยก่อนเกมเด้งมาก่อนคลิปหนึ่งนะครับอ่ะก่อนจะเริ่มคุณผู้ชมครับขออนุญาตฝากซะหน่อยครับต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้
ครับ ฮะ ครับ
ว่างานบอลวันอาทิตย์นี้ของพวกเรานะครับผมเชลซีเจออาร์เซนอล
ถูกต้อง
ลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับต้องบอกเลยว่ายังไม่หมด
เย้ฮะ
หรือต้องใช้คำว่ายังมี
ยังมี
โอ้นี่คือเป็นงานแรกหลังจากที่ NR กับคาราบาวนี่ได้ทำการเป็น
โอ้โห
partner กัน
ถูกต้องฮะ
ถูกไหมแต่ว่าแหมมันยังไม่หมดรู้สึกว่าแบบ
เออนะ
รบกวนขอความอนุเคราะห์ด้วยนะครับผมใครที่ว่างใครที่สนใจอยู่ใครที่ลังเลอยู่อย่าลืมนะครับทักไปซื้อกันได้เลยนะครับผมซื้อ voucher สำหรับเข้างานที่ร้านบูบา
ครับผม
เราจัดที่ร้านบูบาราชพฤกษ์นะครับบอลเตะ 5 ทุ่มครึ่ง
อืม
ซึ่งก่อนหน้าคู่นั้นอาจจะมีแมนยูเลสเตอร์นะครับผมไม่ต้องห่วงว่าเฮ้ยมาแล้วจะพลาดคู่นั้นเดี๋ยวเราก็เปิดด้วย
ครับ ก็มีให้ดูนั่นแหละอืม
แมนยูเลสเตอร์นะครับฉะนั้นใครว่างมาเจอกันได้วิธีการจองก็ผ่าน
ครับ
Line แอดของร้านบูบานะครับ @bullbar ทักไปบอกได้เลยว่าสนใจมาครับเป็นแฟนทีมไหนก็มากันได้
ได้เลยฮะ
มาเจอกันมาคุยกันหรือว่ามาชนกันนะครับเดินวนชนทั้งร้านยันหว่างกับนิกครับผม
ครับผม
โปรเจกต์เดิมยังคงอยู่นะฮะแต่ว่ารอบนี้ก็ต้องแจ้งคุณผู้ชมก่อนว่า voucher 300 บาทเนี่ยสามารถแลกได้เฉพาะเครื่องดื่มคาราบาวและเครื่องดื่มตะวันแดงเท่านั้น
ครับ
นะครับเอาเป็นว่ามาเจอกันนะครับวันอาทิตย์นี้น้องนิกน้องกุ๊กฝากด้วยนะฮะ
ฝากด้วยครับผม
คราวนี้คุณผู้ชมครับเรามาเข้าสู่เนื้อหาคุยก่อนเกมกันนะครับ
ครับ
ก็คืนนี้เนี่ยจะมียูโรป้ากับคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับที่รวมกันแล้วเตะทะลุ 30 คู่
โอ้โห
ความจริงคือเกือบ 40 คู่ที่จะเตะกันคืนนี้นะครับแต่ว่าของยูโรป้าเนี่ยจะมีแลบมาเตะก่อนแล้วคู่หนึ่งเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราก็ไม่รู้โผล่มาเตะก่อนนะครับ
เออ ฮะ
จะเป็นเบซิกตัสครับเอาชนะเมาโม่ไป2-1ทำให้คืนนี้เนี่ยยูโรป้าจะมีลงเตะทั้งหมดเหลือแค่17 คู่เท่านั้นเอง
ใช่น้อยจังเลยฮะ <laughs> เยอะอยู่ดีอ่ะ
เลยทำให้น้อยลงเลยดูสิเนี่ย
ครับ
คืนนี้มี17 คู่นะครับ17 คู่เนี่ยเตะเร็ว9 คู่คือเที่ยงคืน45แล้วก็เตะดึก8
อืม
คู่คือตี
ครับ
3หลักๆเลยเนี่ยเที่ยงคืน45มีสเปอร์นะครับสเปอร์คืนนี้ไปเยือนกาลาตาซารายคู่อื่นๆที่น่าสนใจมีแฟรงก์เฟิร์ตเจอสลาเวียปาร์คนะครับรูโดโกเลตเจอแอตเลติกบิลเบาปีนี้เนี่ยพวกเขาหวังรายการนี้ไว้สูง
อืม
เนื่องจากว่าสนามชิงถูกกำหนดไว้แล้วว่าจะเล่นที่ซานมาเมสบ้านของพวกเขา
อ๋อ
ฉะนั้นมันเหมือนมีแรงจูงใจเป็นพิเศษนะครับ มียูเนียน SG หรือว่าแซงจีหลอยนะครับพบกับโรม่าแล้วก็โอลิมเปียจักรพันธ์
แน่ ครับ โอลิมปิกกอนะ
เจอกับเรนเจอร์นะครับ อันนี้ก็น่าจะสนุกนะนีสเจอกับทเวนเต้นะครับ
เออ
อันคือเที่ยงคืน 45 ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ
ฮะ
คืนนี้จะลงสนามตี 3นะ เด็กผีนอนตี 5กันอีกแล้วนะครับ
ครับ
คืนนี้เนี่ยแมนยูเล่นในบ้านครับ พบกับ PAOK ทีมจากกรีซนะครับ เดี๋ยวเรามีคุยก่อนเกมกัน สเปอร์ก็มีนะ
ฮะ
คู่อื่นที่น่าสนใจรอบตี 3เนี่ยจะมีเรอัลโซเซดัดครับ ไปเยือนวิกตอเรียเพรเซนมีอาแจ็กซ์เจอมัคคาบี้เทลอาวีฟนะครับอักมาเจอเฟเนบาเช่ฮอฟเฟนไฮม์เจอลียง แล้วก็ลาซิโอเจอปอร์โต้สองคู่หลังนี่ก็ถือว่าน่าสนใจนะ คือเหมือนเป็นทีมจากลีกใหญ่ชนกัน
ครับ อ่าใช่
ฮอฟเฟนไฮม์ลียงแล้วก็ลาซิโอปอร์โตนะครับ
ครับ
นั่นคือของยูโรปาลีกครับ คืนนี้ 17 คู่ ส่วนของคอนเฟอเรนซ์ลีกครับ มีอีก 18 คู่นะครับซึ่งของพวกเขาเนี่ยมีแลบมาเตะ
โอ้โห
3 ทุ่มครึ่งอยู่คู่หนึ่งนะเป็นทีม
ครับ
วีคินเกอร์เลยาวิกนะครับเปิดบ้านพบโบลักบันจาลูก้า
เออโอ้โห ครับทีมอะไรวะเนี่ย
ก็ ใครเป็นแฟนบอลอันนี้ก็หลังเกมมาเล่าให้พวกเราฟังด้วยนะครับ
ใช่ใช่มาบอกกัน
เราอาจจะไม่ได้ติดตามจริงๆนะฮะ
แน่
หลักๆของรายการนี้คงเป็นสิงห์บลูเชลซีนะครับคืนนี้เนี่ยลงสนามตี
ครับ
3เปิดบ้านพบกับโนอา
อืม
ความเป็นจริงเนี่ยโนอาก็ถือว่าโด่งดังในประเทศเรามานานแล้วนะครับมาคู่กับพวกแนนซี่มา
เออเออ ไปทางเมื่อยซะแล้วแม่เออเออ
อ้าวเชลซีตี 3สรุปอีกครั้งหนึ่งเลยก็คือสเปอร์เที่ยงคืน
ครับ เออ
45แมนยูเชลซีตี 3นะครับ
ครับ
เรามาคุยก่อนเกมกันคุณผู้ชมครับ ไล่ตามเวลาเนี่ยก็จะเริ่มที่ยูโรปาลีกเที่ยงคืน 45 นะ กาลาตาสรายครับพบกับท็อตแนมฮอสเปอร์
ฮะ
ผ่านมา 3 เกมแรกเนี่ยกาลาเก็บได้ 7 คะแนนนะครับยังไม่แพ้ใครทั้งคู่นะกาลาเนี่ยเก็บได้ 7 คะแนนชนะ 2 เสมอ 1 ส่วนสเปอร์ครับ 9 แต้มเต็ม ถือว่าทำได้ดีมีเกมที่โดนใบแดงแต่ก็ชนะด้วยถ้าจำกันได้นะครับโดยเกมล่าสุดนะครับกาลาตาสรายเนี่ยในยูโรป้ายิงกระจายเลยครับยิงไป
ใช่
4 ลูก ชนะเอลส์บอกแต่ก็โดนยิงกระจายเหมือนกันเพราะชนะมา 4-3 นะครับส่วนสเปอร์เกมล่าสุดคือการเฉือนชนะอาเซตอักมามา
ครับ
1-0 นะครับ
ฮะ
เรื่องของความพร้อมครับกาลาตาสรายเกมนี้จะไม่มีอิสมาอิล ยาคอบเป็นผู้เล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายที่บาดเจ็บที่เหลือเนี่ยพร้อมนะครับโดยเฟอร์นันโดมุสเลล่าโอ้คนนี้ยังอยู่นะ
ฮะ
ผู้รักษาประตูครับเหมือนก่อนหน้านี้ติดโทษแบนเขาพ้นโทษแบนกลับมาได้แล้วนะครับคือไปโดนแบนตั้งแต่รอบคัดเลือก UCL ทำให้ก่อนหน้านี้3นัดไม่ได้เล่น
ครับ
วันนี้พร้อมลงสนามสำหรับเฟอร์นันโดมุสเลล่านะครับ
ฮะ
ส่วนฝั่งของท็อตแนมฮอสเปอร์ครับตัวเจ็บเนี่ยมีชื่อของมิกกี้ฟานเดอร์เฟนวิลสันโอโดแบร์แล้วก็ไอเกมล่าสุดที่น่าเห็นใจมากๆก็คือริชาริสัน
ครับ
ที่กลับมาลงสนามแล้วก็แอสซิสต์ด้วย
อ่าใช่
แต่ไอจังหวะแอสซิสต์นั่นแหละคือจังหวะที่เขาเจ็บนะครับก็เกมนี้ไม่พร้อมตัวของแอนส์ครับบอกว่าเป็นที่น่าเสียดายริชชี่เนี่ยเขาเรียกว่าริชชี่นะชื่อเล่นนะครับ
อ่าฮะ ครับ
บอกว่าริชชี่เนี่ยเจ็บบริเวณ hamstring แต่ว่าเดี๋ยวข้อมูลท้ายที่สุดเนี่ยเดี๋ยวรออัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะครับ
โอ้ ฮะ
และความงามไส้ยังไม่หมดคุณผู้ชมครับคริสเตียนโรเมโรถ้าจำกันได้เกมล่าสุดพอซนฮึงมินถูกเปลี่ยนออกไปพักใส่ปลอกแขนกัปตันทีมแป๊บเดียวเจ็บอีกมาเกมนี้เนี่ยก็ยังไม่พร้อมนะครับแต่ว่าสัญญาณที่ดีคือแอนช์บอกว่าไม่ได้เจ็บหนักอะไรแต่ว่ายังไม่พร้อมสำหรับเกมนี้หลักๆเนี่ยไปรอลุ้นเกมสุดสัปดาห์นะครับ
ครับ ครับ
ยังไม่พอคุณผู้ชมครับตีมอร์แวร์เนอร์มีอาการบาดเจ็บเช่นเดียวกัน
โอ้โห ฮะ
แวร์เนอร์ไม่พร้อมแล้วไอ้หนูไมกี้มัวก็ไม่พร้อมเท่ากับว่าถ้าเอาด้วยตำแหน่งวันนี้เนี่ยอาจจะโดนบังคับใช้นะ
อ่าฮะ
ซนฮึงมินน่าจะต้องลงตัวจริง
เออ
เพราะว่าปีกซ้ายที่เราเห็นได้ 3-4 คนเจ็บพร้อมกันนะครับโอโดแบร์ติมอร์แวร์เนอร์ดาวรุ่งอย่างไมกี้มัวหรือริชาริสันที่เป็น option ที่เขาแบบไปยืนซ้าย
ใช่
แม่งไม่พร้อมทุกคนเลยฉะนั้นเกมนี้เนี่ยน่าจะต้องออกซนฮึงมินละก็แต่ก็ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงนะครับหรือว่าอาจจะเอาคนอื่นก่อนหรือเปล่าเพราะอย่างเกมล่าสุดถ้าจำกันได้เนี่ยซนนี่ลงตัวจริงก็จริง
โอ้ อืม ฮะ
แต่ท้ายที่สุดเนี่ยประมาณนาทีไม่ถึง60เลยด้วยซ้ำโดนเปลี่ยนตัว
เออเออเออ ครับ
ราวๆ60นะผมอาจจะจำผิดนะครับแล้วเจ้าตัวก็เหมือนแบบเซ็งอ่ะ
แอบมีอาการนิดนึงอะไรเงี้ย
ว้าวมุสิกโมโฮโซ
ไอ้มู่หลาเนี่ยมันอะไรเออแปลว่าอะไร
มันแปลว่าไม่รู้นะเว้ยมุลา
เอาเหรอ เอาแปลว่า
ที่กันมันมุลา 2 p.m.
เฮ้ยได้เฮ้ยได้จริงเหรอ
ที่มันคือมุลา
เฮ้ยเอาความพร้อมตรงนี้ก่อน
again and again นิชกร
เอากูเข้าร่วมนี้เจ้าคุณ
ก็อยากเป็นไงอยากเป็นบ้างโอ้แล้วเอาซะเก่าเลย Baby Monster นี่อ่านไปฟังซะบ้างนะ
เบบี้มอนสเตอร์มอนสเตอร์
แล้วต้อง Monster ด้วย Baby Monster ถึงไหนแล้วเนี่ยอ๋อโอเค
ซอนเฮงมินเนี่ยแหละ
ผมสรุปตัวที่ไม่พร้อมให้อีกครั้งหนึ่งของสเปอร์นะครับฟานเดอร์เฟนโอโดแบร์โรเมโรริชาริสันแวร์เนอร์และไมกี้มัว6คน
ครับ อืม โอ้โห
สำหรับฝั่งของสเปอร์นะครับ
ครับ
11 ตัวจริงที่คาดกันเลยนะครับกาลาตาสรายครับผู้รักษาประตูก็อย่างที่บอกเฟอร์นันโดมุสเลล่าคราวนี้จุดที่น่าสนใจครับเซนเตอร์แบ็กของกาลาตาสรายมีคนเจอทีมเก่านะเดวิสันซานเชสครับอยู่นี่นะครับก็เคยอยู่กับสเปอร์
อืม อ๋อ ครับ ใช่
แล้วก็เป็นคนที่แฟนๆสเปอร์เนี่ยมักจะ ให้ความรัก
ใช่ใช่เป็นพิเศษ
นะครับผมด้วยรักและฟักทอง
ใช่ใช่
คือแบบว่า
รักเป็นพิเศษ
ใช่
รักเรื่องฟักทอง
ก็เดวิสันซานเชสครับจับคู่กับบาดักชี
ครับ
แบ็กซ้ายเนี่ยเป็นเบอร์คันคุดรูนะครับขวาเป็นคานอายานกลางครับเด็กเก่าอาร์เซนอลครับลูคัสตอเรราจับคู่กับกาเบรียลซาร่าแนวรุกมีอัลแปร์ยิลมาสนะครับยูนุสอักกุลและอดีตผู้เล่นของนาโปลีอย่างดริสเมอร์เทน
อืม ครับ
ส่วนกองหน้าครับแหมน่าจะรู้จักชื่อนี้เป็นอย่างดีวิกเตอร์โอซิมเฮน
เออ โอ้โห
พอไล่ตัวมาไอ้ที่ไม่ใช่งานที่ง่ายเหมือนกันนะ
ใช่แอบยากนะ
โอซิมเฮนนะครับกองหน้าของกาลาตาสรายนะครับ
ครับ
ส่วนฝั่งของท็อตแนมฮอสเปอร์ครับผู้รักษาประตูก็กิเยโมวิคาริโอพร้อมผู้เซนเตอร์เป็นดรากูซินจับคู่กับเบนเดวิสเพราะว่าทั้งฟานเดอร์เฟนและโรเมโรไม่พร้อมนะ
อืม ครับ
แบ็กซ้ายก็เป็นเดสตินียูโดกี้ครับส่วนขวาถ้าจะ rotation เนี่ยก็จะเป็นไอ้น้องอาชีเกรมายืนนะครับส่วนแดนกลางก็บิซูมาลูคัสเบิร์กวาลแล้วก็เจมส์แมดดิสันเกมล่าสุดเขาเป็นตัวสำรอง
อืม ฮะ ครับ อ่าฮะ
นัดนี้อาจจะได้ลงตัวจริงนะครับ
ครับ
แนวรุกเราก็ไม่รู้มันจะเหลือใครให้โรอีกอะก็โซลันกี้พร้อมเบรนเดนจอห์นสันพร้อมแล้วก็ซ้ายอาจจะออกซนฮึงมินความจริงก็จะมีเดยันคูลูเซฟสกี้ที่เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ
ครับ อ่าใช่ ฮะ
นี่ก็คือความพร้อมของท็อตแนมฮอสเปอร์สำหรับเกมนี้ ดูมันจะไม่ใช่งานที่ง่ายสักเท่าไหร่แต่ว่า
ตุรกีในบ้านน่ะ
ผมชอบแอนน่ะ
เฮ้ย
คือแล้วคือผมว่ากาลาตาสลายถ้าทัลเลอร์ทาร่ามาบุกใส่อะแล้วเขาน่าจะต้องบุกนึกออกว่ากูเล่นในบ้านอะ
ใช่
แล้วแบบ ตุรกีอะบอลมันแบบว่าเลือดสูบฉีดอะ
เดือดอยู่แล้วไม่ต้องกลัว
ไม่บุกเดี๋ยวแฟนบอลกระทืบอะถูกไหม
<laughs>
ก็สเปอร์แล้วกันสวนกลับดอกเดียวหายวันนี้ผมว่าซนเฮงมินจะยิงประตูชัย
ครับนี่
นี่เป็นไงเป็นไง
เฮ้ยคมขนาดได้หรอเออ
อ่ะถ้าเลือกขอเลือกสเปอร์นะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นไปได้จริงๆก็อยากจะขอเลือกคุณผู้ชมทุกคนนะครับเพราะว่าคุณคือคนสำคัญของผมนะฮะ
ครับ เดี๋ยวเราไปแมนยูเชลซีตรงนี้ก่อนเลยดีกว่า เออเออ ไปขยันรักกันซะแล้ว
<laughs> อ่ะ ไปกันต่อเลยคุณผู้ชมครับคู่ต่อมาตี 3ยูโรป้าลีกครับที่โอลด์แทรฟฟอร์ดครับ
ครับ
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านพบกับ PAOK ทีมจากกรีซนะครับผลงาน
อืม
3 นัดแรกครับยังไม่ชนะใครทั้งคู่นะแต่แมนยูก็คือยังไม่แพ้ใครเช่นเดียวกัน
โอ้โห ใช่
เสมอไป 3 เกมนะครับในมือของเอริกเทนฮากแต่คืนนี้จะเป็นการคุมทีมโดยรุดฟานนิสรอยเขาดาวแล้วนะเหลือแค่
ฮะ
2 นัดเอง
ถูกต้อง
การคุมทีมของรุดฟานนิสรอยตอนนี้เป็นไอ้นี่ไง รุดเบนอโมริม <laughs> เห็นกำลังมาแรงแล้วกูปลอมตัวแม่งเลย
อ๋อ รุดเบนรุดเบน
รุดเบนอโมริม
เออ
<laughs> ส่วน PAOK ครับเล่นมา 3 นัดไม่โอเคเลยมีแค่คะแนนเดียวนะครับแพ้ 2 เกมแรกแล้วก็นัดล่าสุดเนี่ยพวกเขาเสมอวิกตอเรียเพรเซนได้
ฮะ
ส่วนแมนยูเกมล่าสุดก็คือการบุกเสมอทีมของน้ำมูนะเฟเนบาเช่1-1 นะครับคราวนี้ครับมาดูเรื่องของความพร้อมครับรายชื่อตัวเจ็บของแมนยูที่ไม่พร้อมชัวร์ๆเนี่ยก็
อืม
list เดิมนะประมาณคอบบี้ไมนูแฮร์รี่แม็กไกวร์ลุคชอมาลาเซียเรนี่โยโรเพียงแต่ว่ารุดฟานิสรอยเนี่ยเขาก็มีการอัปเดตให้นะครับจะมีมาลาเซีย
อืม โอ้โห ครับ
อันนี้แฟนแมนยูตกใจนะเฮียนี่นักเตะแมนยูเหรอเนี่ย
มึงใครเนี่ย
มึงใครเนี่ยชื่อเหมือนประเทศเลยคือไม่รู้จักกันซะแล้วนะฮะ
เออ
รุดฟานิสรอยพูดถึงมาเลเซียครับบอกว่าเขาเริ่มแบบมีส่วนกับการซ้อมประมาณ 2 สัปดาห์ละแล้วรุดเขาก็บอกว่าตอนนี้ตาม plan ก็คืออาจจะให้เขาไปเล่นเกมแบบของ U21 ก่อนเพื่อค่อยๆให้แบบว่าเรียกนาทีการเล่นน่ะสะสมนาทีการลงสนามเพราะว่านักเตะเนี่ยหายเจ็บอย่างเดียวไม่พอถ้าพักไปนานขนาดนี้มันจะต้องแบบยืดเส้นยืดสายเขาใช้คำว่าเคาะสนิมกันใช่ไหมให้มันมีความลงตัวของร่างกายซะหน่อยนะครับ
อ่า ครับ พร้อมซะหน่อยอืม ฮะ
นอกเหนือจากนี้เนี่ยก็จะมีแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับผมแฮร์รี่แม็กไกวร์รุดฟานิสรอยบอกว่าตอนนี้เนี่ยก็ยังอยู่ในช่วงของการฟื้นฟูส่วนลุคชอตอนนี้เนี่ยก็เริ่มลงมาสนามละไอ้ตรงเนี้ยผมคิดว่ามันน่าจะเป็นเหมือนแบบที่เวลาโค้ชเขาพูดอะเหมือนนักเตะเจ็บเนี่ยเวลาเจ็บเนี่ยเขาอาจจะแบบยังไม่ได้ลงสนามเลยอาจจะเป็นแค่อยู่ในยิมตอนแรกคืออาจจะพักฟื้นก่อน
ครับ ฮะ เออ
ยังไม่ได้ออกกำลังกายเลยพอเริ่มหายปุ๊บต้องเริ่มกายภาพแล้วอยู่ในยิมออกกำลังกายฟื้บฟ้าบฟื้บฟ้าบเสร็จปุ๊บสัญญาณที่ดีต่อมาก็คือเริ่มลงไปซ้อมในสนามแต่ว่าอาจจะเป็นการไปวิ่งก่อน
เออเออ อืม
ยังไม่ได้ไปซ้อมรวมกับทีมค่อยๆมา แล้วก็ step สุดท้ายก็คือการได้ซ้อมแบบ full training ร่วมกับเพื่อนร่วมทีม
ครับ
นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยของลุคชอก็อาจจะแบบว่าอาจจะเพิ่งเริ่มกลับมาลงสนาม คิดว่านะ เพราะว่าเขาใช้คำว่าก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเขาจะเป็นส่วนหนึ่งของการซ้อมทีมได้เร็วๆนี้
ฮะ
ก็คือมันยังไม่ได้ถึงขั้นตอนนั้นนะครับ อีกหนึ่งคนที่คิดว่าน่าจะเป็นข่าวดีมากๆ ก็คือเรนี่โยโรนะครับเรนี่โยโรเนี่ยก็คือเริ่มกลับมาฝึกซ้อมแล้ว
อืม
แต่เกมนี้อาจจะเร็วเกินไปนะครับซึ่งนิสลอยเขาบอกว่าชัดเจนว่านี่คือการแบบหายไปที่นานมากๆของโยโรแต่ว่ามันเพิ่งมีช่วงเวลาที่สำคัญมากๆ ก็คือเขากลับมาซ้อมกับทีมได้แล้วเป็นครั้งแรก แล้วก็อัปเดตว่าตัวของโยโรครับน่าจะกลับมามีส่วนร่วมในช่วงแบบไม่กี่สัปดาห์หลังจากนี้ละไอ้ตรงนี้น่าจะหมายถึงแบบกลับมาสู่ทีม
ครับ อืม
สำหรับเรนี่โยโรนะครับก็ประมาณนี้นะที่เขามีอัปเดตคือย้ำก่อนว่าไมนูแม็กไวลุคชอมาลาเซียโยโรที่พูดถึงเนี่ยคือไม่พร้อมนะครับแต่ว่าเขามีอัปเดตเลยเอามาฝากกัน
เยี่ยม ครับ อืม
คราวนี้เนี่ยจะมีแอนโทนีกับเอริกเซนสองคนนี้เหมือนก่อนหน้านี้เจ็บเนาะแต่ว่ามีภาพกลับมาซ้อมแล้วคิดว่าไม่น่าจะเป็นปัญหารวมไปถึงเมสันเมาส์ไอ้นี่ก็อีกหนึ่งคน
ใช่ใช่
แม่งเชียร์ไม่ขึ้นจริงๆเมาส์เนี่ยก็เหมือนกลับมาซ้อมแล้วนะครับอันโทนีเอริกเซนเมสันเมาส์มีลุ้นกลับมามีชื่อนะครับ
โอ้ เออไอ้นี่เน้นเจ็บอยู่แล้ว ครับ โอเค
ก็ประมาณนี้สำหรับความพร้อมของแมนยู
ฮะ
ส่วนฝั่งของ PAOK นะครับรายชื่อตัวเจ็บเนี่ยชื่อแม่งคุ้นๆทั้งนั้นเลยตีเอมูเอบากาโยโก้ครับอดีตกองกลางของเชลซีเจ็บ
เออ ฮะ
แล้วก็ความเป็นจริงเนี่ยมีชื่อของเดยันลอฟเรนด้วยนะทีมเนี้ยแต่ว่าเหมือนเจ้าตัวไม่ได้มีชื่อเล่นในรายการนี้แล้วอีกหนึ่งคนที่น่าสนใจที่สุดครับโชราโชริติเร่
อ๋อ อืม
คนนี้อดีตดาวรุ่งแมนยูเกมนี้พร้อมนะ
เออเพราะว่าน่าชื่อคุ้นครับ
ก็มีลุ้นลงเจอทีมเก่านะครับแต่อาจจะไม่ได้ออกสตาร์ตตัวจริงนะครับ 11 ตัวจริงที่คาดนะครับของแมนยูประตูก็อังเดรโอนาน่าคู่เซนเตอร์เป็นมาไทส์เดลิกกับริซันโดรมาติเนสแบ็กก็ดาโลมัสราอุยหรือว่าอาริซันโดซ้ายไหม
อืม เออ
แล้วก็เซนเตอร์แบ็กเป็นลินเดเลฟเพราะว่าไอตอนบอลถ้วยนันรุตเคยจัดแบบนี้นะครับ
ครับ
ส่วนคู่กลางก็คืออิริกเซนเมาส์อะไรอย่างเงี้ยยังไม่ชัวร์นะครับถ้าเอาตัวที่มีเนี่ยก็อูกาเตคาเซมิโร่พร้อม
อืม ครับ
ขยับขึ้นมาก็บรูโน่ เฟร์นันเดสแนวรุกครับก็จะเป็นกานาโชแล้วก็พอเป็นรายการนี้อาจจะสลับไหมก็จะมีอามัดดิยาโล
อืมอืม ฮะ
นะครับแต่แรดฟอร์ดก็พร้อมนะ
ครับ
ส่วนกองหน้าก็มีตัวเลือกเป็นโจชัวเซิร์กซี่กับรัสมุสฮอยลุนนะครับ
เย้
ส่วนในฝั่งของ PAOK ครับ 11 ตัวจริงที่คาดนะครับประตูเป็นโดมินิกโคตาสกี้คู่เซนเตอร์เนี่ยโอมาคอลลี่กับโทมัสเคสซิโอราแบ็คขวาจอห์นนี่ออตโต้ไอ้นี่
อืม
<coughs> อดีตวูฟตัวนี้ส่วนซ้ายเป็นรามันบาบ้าอ๋อบาบ้ารามันนี่ก็อดีตเชลซี
อ่าฮะ ครับ
นะครับคู่กลางครับเป็นเมดี้กามาร่าครับกับมาโกเมดออสโดเยฟแนวรุกมีจียานิสคอนสแตนเตลิอัสนะครับขวาเป็นคีริลเดสปอดอฟตัวรุกเนี่ยไทสันหน้าแบรนดอนโทมัสนะครับ
เออไอเมื่อกี้นี่ออกกรีดชัดชัดเจนเลยนะ
จียานิสคอนสแตนเตลิอัสนะครับปีกซ้ายเบอร์
เออ
7 นี่
ใช่ใช่
ก็สำหรับคู่นี้ขอเลือกแมนยูแล้วกันเพราะว่าเล่นในบ้าน แล้วก็เราเห็นทิศทางของแมนยูในมือรุดฟานนิสลอยเกมล่าสุดไม่ชนะก็จริง
ครับ
แต่ว่าก็เป็นการเจอเชลซีอ่ะ
อ่าใช่
ถูกไหมมันก็เสมอก็ถือว่าโอเค แล้วก็มีช่วงเวลาที่ดีด้วย
ครับ
คือมันเหมือนมันยังเป็นทิศทางที่ดีอยู่
อืม
ในเวลานี้นะครับแล้ววันนี้ได้เล่นในบ้านเจอกับทีมที่ควรจะชนะ ถึงเวลาสักทีนะครับคือวันนี้ผมว่าถ้าใครสักคนจะเชียร์ PAOK เนี่ยนะก็อาจจะเป็นเอริกเทนฮาก
ใช่ใช่ใช่
ใช่ ไม่งั้นเนี่ย
อย่าหักหน้ากูไปมากกว่านี้
ถ้าเกิดมึงชนะกูดูแย่เลยเนี่ยกูคุมมา3ทีมกูบอกว่ากูพอใจที่กูเสมออะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ใช่ใช่
ก็ถ้าให้เลือกขอเลือกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยกันนะครับ
ครับ
อ่ะนั่นก็คือ2ทีมจากอังกฤษที่ลงเล่นยูโรป้าคืนนี้
ฮะ
คราวนี้ครับคุยก่อนเกมอีกหนึ่งคู่ครับเราไปที่คอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับตี 3พร้อมกับแมนยูเกมที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ครับสิงห์บลูเชลซีเปิดบ้านพบ
ครับ
FC โนอาเป็นสโมสรจากประเทศอาร์เมเนียนะ
ครับ
โนอาเราก็ไม่คุ้นเลยนะไม่คุ้นในฐานะชื่อทีมฟุตบอลนะครับ
ไม่คุ้นเลยแหละ ใช่ใช่
แต่คุ้นในฐานะชื่อเรือ
อ่าเรือโนอาถูกเวลาใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ อ่ะสำหรับผลงานนะครับเล่นมาแล้ว2เกมนะของรายการนี้เขาเพิ่งแข่งกันไป2นัดนะครับเชลซีเนี่ยถือเป็นจ่าฝูงเลยนะเพราะว่านอกจากจะเก็บได้6แต้มเต็มประตูได้เสียเนี่ยบวก5นะครับ
ครับ อืม ครับ
ส่วนฝั่ง FC Noah ครับ2นัดแรกมีอยู่3คะแนนเกมล่าสุดเขาเพิ่งแพ้ราปิดเวียนนา 1-0 ส่วนนัดล่าสุดของเชลซีเนี่ยบุกชนะพานาทิไนกอสไป4-1คู่นี้เพิ่งเคยเจอกันครั้งแรกนะครับไม่เคยเจอกันมาก่อนแต่ก็อาจจะถือว่าไม่ได้เซอร์ไพรส์สักเท่าไหร่นะครับ
โอ้ ไม่แปลกใช่ ครับ
สำหรับเชลซีครับต้องย้ำก่อนว่ารายการนี้เนี่ยพอเป็นคอนเฟอเรนซ์ลีกเอนโซ
อืม
มาเรสกาตัดสินใจไม่ส่งรายชื่อผู้เล่นตัวหลักบางรายลงในรายการนี้
ครับ
เหมือนต้องการจะยกโอกาสให้กับทีมอีกชุดหนึ่งไปเลยรวมไปถึงก็อาจจะได้พักตัวหลักด้วยนะครับ
เออ ฮะ
ทำให้นักเตะตัวเก่งๆ อย่างโคพาเมอร์เวสลีย์โฟฟาน่าโรเมโอลาเวียประมาณนี้นะครับจะไม่มีชื่อเพียงแต่ว่าช่วงนี้โคพาเมอร์เนี่ยจะมีข่าวเรื่องอาการบาดเจ็บแล้วเป็นดราม่าที่ต่อเนื่องมาจากจังหวะที่เขาโดนลิซันโดรมาติเนสเข้าสกัดเนาะ
อืม อ๋อ ครับ
ล่าสุดเนี่ยมาเลสกามีอัปเดตอาการของโคพาเมอร์นะครับเขาบอกว่าเมื่อวานนี้ก็คือน่าจะหมายถึงเขาให้สัมภาษณ์วันพุธวันอังคาร
ครับ
เขาบอกว่าวันอังคารเนี่ยโคพาเมอร์ยังไม่ได้ลงซ้อมเลยเดี๋ยววันนี้ต้องดูก่อนว่าจะยังไงคือเกมนี้ยังไงพาเมอร์ไม่พร้อมไม่ได้เล่นอยู่แล้วแต่หลักๆอ่ะมันมีเกมสุดสัปดาห์นี้ไงที่เราจัดงานอ่ะเชลซีอาร์เซนอลเป็นเกมบิ๊กแมตช์รออยู่นั่นคือเกมสำคัญนะครับ
ครับ ใช่ใช่ใช่ ฮะ
มาเรสกาก็เลยบอกว่าเราก็ได้แต่หวังว่าเขาจะพร้อมสำหรับวันอาทิตย์ตอนนี้เราก็ต้องรอแล้วก็รอดูกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งนะครับฉะนั้นก็เป็นเรื่องสำคัญที่แฟนๆเชลซีต้องลุ้นซะหน่อยนะสำหรับอาการบาดเจ็บของโคพาเมอร์นะครับ
ครับ ใช่ใช่ ฮะ
นอกจากนี้ครับเจดอนซานโชก็ไม่พร้อมนะมาเรสกาบอกว่าป่วยมีอาการป่วยแล้วก็ทำให้ไม่ได้ลงซ้อมนะครับเขาบอกว่าพรุ่งนี้น่าจะหมายถึงเนี่ยวันที่แข่งเนี่ยอาจจะเริ่มกลับมาลงซ้อมแต่ว่าเกมนี้ไม่พร้อมก็ประมาณนี้สำหรับความพร้อมของเชลซีนอกจากนี้นักข่าวมีถามถึงเรื่องของดาวรุ่งด้วยว่าจะมีโอกาสได้เห็นดาวรุ่งบ้างไหม
ครับ
เอนโซมาเรสกาก็มีผู้ชื่อของไทริกจอชนะครับกับแซมรักซักกี้2คนนี้นะครับที่น่าจะมีโอกาส
ครับ
แต่ว่าอาจจะสตาร์ตตัวจริงหรือเปล่าต้องดูเพราะว่าเชลซีเนี่ยเวลาเขา rotation น่ะมันไม่ต้องถึงดาวรุ่งเลย
ใช่
แค่ผู้เล่นแบบว่าชุดใหญ่ senior เนี่ยแม่งก็สามารถทดแทนกัน11 ต่อ 11 คนได้อะ
เวียนได้สบายเลยอ่ะ
ก็ถ้าจำกันได้นิวคาสเซิลไง
อ่าถูกต้องถูกต้อง
นิวคาสเซิลพรีเมียร์ลีกวันอาทิตย์ชุดหนึ่งพอมาบอลถ้วยจัดอีกชุดหนึ่ง
อีกเออ
ก็มันจัดอย่างนั้นได้จริงๆนะครับ
ครับ
คราวนี้มาดูความพร้อมของฝั่ง FC Noah นะครับเกมนี้จะไม่มีกุดมุนเดอร์โทรารินสันนะครับเป็นแบ็กซ้ายเขาเจ็บจากเกมก่อน อันเนี้ยไม่ต้องหาข้อมูลก็รู้ว่ามึงคนไอซ์แลนด์แน่ๆนะฮะแม่งมีทั้งกุดมีทั้งสั้น
เออ
มีกุดแล้วก็สั้นด้วย
แน่
เฮ้ยเฮียหรือกูแม่งเป็นคนไอซ์แลนด์วะ
ทำไมอะมี
กุดแล้วก็สั้น
ไม่ใช่ไม่ใช่เล็บหรือเปล่าเล็บกูดเลยพวกนี้
ผมเพิ่งตัดมาใช่
อ๋อโอเค
นี่พี่ห่อมาตัดให้ พี่ห่อนี่แฟนเชลซีด้วยใช่ใช่
อ๋อเหรอ คนดูต้องรู้ไหมเรื่องพี่อ้อเนี่ย
<coughs> ขออภัยด้วยครับ เอ้ามาดู 11 ตัวจริงที่คาดกันนะครับ สิงห์บลูเชลซีประตูเนี่ยก็เป็นฟิลิปยอร์เกนเซนอันนี้คือในเคสที่
ครับ อืม
rotation เลยนะ
ฮะ
หลังเนี่ยก็มีเรนาโตเวกาเบอร์นัวบาเดียชิลแล้วก็อักเซลดีซาซี่กลางเป็นดูสบิริฮอลกับเอนโซเฟอร์นันเดสนะครับริมเส้นเนี่ยก็มีมาร์คคูคูเรยาแล้วก็ขวาคืออาจจะต้องไปใช้ตัวหลักสักหนึ่งคนไหมต้องดูเพราะว่าลิสเจมกับมาโรกุสโตพร้อมทั้งคู่หรือเรนาโตเวกาเนี่ยก็เล่นริมเส้นได้นะครับ
ครับ
ส่วนแนวรุกครับก็ยังมีชาวเฟลิกซ์นะครับมิคาโลมูดริกแล้วก็คริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูอันนี้คือ rotation เน้นๆ
เน้นเลยอ่ะ
ใช่นั่นคือของเชลซีนะครับ
ครับ
ส่วนทีมเยือนครับ FC Noah ครับ11ตัวจริงที่คาดนะครับประตูเป็นออกเนนคันเคเซเท
เออ
ขออีกที
ประเทศ
ออกเนนคันคาเรวิชนะครับแล้วตัว
เออ
C เติมไม่โทยับเลยนะครับคู่เซนเตอร์เป็นเซอร์เกมูรันดิยานจับคู่กับกอนซาโลซิวาแบ็คขวาไบรอันเมนโดซาซ้ายเป็นฮอฟฮาเนตแฮมบัตซูมิยาน
ประเทศ
<laughs> ใครวะเนี่ย
โฮมประเดชโฮมประเดช
ฮัมบัตซูมิยานนะครับกลาง3คนครับมีกุสตาโวซันการเร่ยานเอเตกี้แล้วก็อิมรานอูรัตโอมา
ครับ ครับ
แนวรุกมีเวอร์จิลพินซันเฮลแดแล้วก็กองหน้าใช้มัตเทอุสไออาสนะครับ
ครับ
นั่นคือโนอาเชลซีครับคู่นี้นี่กูฟันธงเลยก็
<laughs> ชื่อไม่คุ้นสักคนเลย
มันต้องชนะอยู่แล้ว
เออ ใช่
ก็ขอเลือกเชลซีด้วยกันอยู่ที่ว่ามากหรือน้อยผมคิดว่านะครับแต่อาจจะไม่มากก็ได้นะเพราะว่ามันก็ผมว่าสมมติยิงกันได้เร็วก็จะเป็นจังหวะที่ดีสำหรับการให้โอกาสดาวรุ่ง
ใช่ ครับ
ก็เนี่ยแล้วก็เขาก็มีผู้ชื่อมาแล้วด้วยนะครับ
ฮะ
อ่ะนั่นก็เป็น3ทีมจากพรีเมียร์ลีกที่จะลงสนามในคืนนี้นะครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยคุยหลังเกม
เออ
ก็จะเป็นแบงกี้กับกุ๊กกุ๋ย
คุกกี้ใช่คุกกุย
กุ๊กกุ๋ย ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้เดี๋ยววันนี้มีคลิปหนึ่งนะแล้วก็จะยาวกว่านี้ด้วยเป็นคุยหลังเกมเมื่อคืนนี้นะครับผมเนี่ยเดี๋ยวเราก็ถ่ายต่อเลยแต่คุณผู้ชมก็จะได้รับชมอันนี้ก่อนอีกอันนึงอาจจะทิ้งช่วงซะหน่อย
ครับ ใช่ อื ม ครับ
เมื่อวานอย่างเงี้ยถ่ายคลิป2ชั่วโมงไอ้หมูตัด7ชั่วโมงอ่ะโคตรน่าสงสารเลยคือไม่ได้ตัด7ชั่วโมงแต่ว่าคลิป2ชั่วโมงเนี่ยแค่อัพโหลดส่งปุ๊บ export นี่แม่งก็กินไป3 ชั่วโมงได้แล้ว
เห็นแล้ว โอ้โหโอ้ ใช่ มันหลายขั้นตอนอ่ะใช่
ใช่ใช่นะครับก็ต้องขออภัยด้วยครับที่พูดมาก
ครับ เพลิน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 
ก็อ่ะอันนี้เราเอาคุยก่อนเกมมาก่อนนะครับเดี๋ยว
ครับ
ที่เหลือเนี่ยนู่นนี่นั่นเดี๋ยวเราไปปิดกันในอีกคลิปหนึ่ง
อืม
คลิปนี้ขอทิ้งท้ายด้วยการฝากงานบอลวันอาทิตย์นี้อีกครั้งหนึ่งเลยกันนะครับผมก็ยังมือ
ครับผม เย้
Voucher ยังมือมากันหน่อยมาจอยกันจอยกันเอ้ามาสิมาช่วยนิกซะหน่อยนะครับใช่
มา เอ๊ะ ไม่ใช่เนื้อเนี่ย
ผมเสียหน้าแบบว่างานแรกหลังจากที่แบบว่าเราเป็น
เออ
partner กับคาราบาวอ่ะ
ครับให้
เนี่ยผมก็มาเจอกันได้นะครับบูบาราชพฤกษ์นะครับ
ครับ
ก็ add ไปเลย @bullbar นะครับผม
ครับผม
เชลซีอาร์เซนอล
อาร์เซนอลใช่
นะครับผมมาดูบอลมาเจอกันบรรยากาศ
เพลินเพลินนั่งคุยกันเล่นๆ
ใช่เอาผมสัญญายังไงก็ตามยาวผมว่าผมฟื้นฟูร่างกายทันจากอาการป่วยครั้งนี้
<laughs> คุณต้องรีบนะเพราะว่าใกล้ใกล้ถึงวันแล้วนะ
ไม่ต้องห่วงเลยสบายมากก็นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับนี่คือคลิปแรกประจำวันนี้เดี๋ยวเราเจอกันต่อคลิปที่2นะครับอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด
เออ
Subscribe ให้ด้วยนะครับ
ฮะ
สวัสดีครับไปแล้วครับ